สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
วันนี้กลับมาพบกับ New Rich Card Game เช่นเคยนะครับผมวันนี้พบกับรายการ
ครับผม New Rich แกะกล่องกันนะครับผมมาพบกับนี่เลยครับผม
การ์ดโอเดนย่านะครับผม ก็คือการ์ด Battle of Talingchan นะครับผม X กับขนมโอเดนย่าในตำนานนะครับผมต้องบอกเลยว่ามีการ์ดพิเศษมากมายนะครับผมเดี๋ยวขึ้นรูปไปให้ฮะฟึบ
ใช่เลยครับผม ใช่เลยครับ
โอเค ตามนี้ฮะเพราะถ้ามันเป็นใบ rare นะครับผมจะมีสแตมป์สีทองเขียนโอเดนย่าด้วยนะครับผมการ์ดมีทั้งหมด้มากกว่า
โอ
133 แบบนะครับผมเป็นการ์ดทั้ง reprint
อืม
และการ์ดพิเศษเฉพาะชุดโอเดนย่าด้วยนะครับผมเป็นการ์ดที่เป็นลวดลายโอเดนย่าอยู่ข้างในด้วยนะครับผมและที่สำคัญคือมีการ์ดระดับ FR นะ
โอ้
ต้องบอกเลยนะครับผมว่าการ์ดระดับ FR นะครับผมได้ยินมาคร่าวๆนะครับผมว่า rate นะครับผม rate ในการออกนะครับผมทุกๆ 320 กล่องนะครับผมจะมี 1 ใบนะฮะโอ้โห
20กล่องเลยเหรอครับเนี่ย
320 กล่องนะครับผมอ่ะลืมบอกถึงมูลค่าเลยมูลค่านะครับผมกล่องหนึ่งนะครับผม1กล่อง 40 บาท ได้การ์ดทั้งหมด 4 ใบและได้ขนม 1ห่อครับผมอ่ะมีด้วยกันทั้งหมด2รสครับผมรสอะไรบ้างครับ
มีรส dark chocolate ครับผมกับรสไก่ทอด spicy
ไก่ทอด ขออีกทีไก่แล้วนะ
ไก่ทอด spicy นะครับผม
โอเคไก่ทอก spicy นะฮะตามนั้นเลยนะครับผม
ผม
อ่ะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันนะว่าข้างในจะเป็นยังไงแล้วก็ไป หลุดมือไปแล้ว ครับผมพร้อมแล้วนะครับผมกับโอเดนย่านะครับผม
อืม
X Battle of Talingchan นะครับผมวันนี้เรามีมาทั้งหมด32
อ่า
กล่อง
อืม
32 กล่องนะครับผมใช่หรือไม่หน้าพิธี3 6 9 12 12 24 3 6 48 กล่องนะครับผม
โอ้ ย
โอ้โหพูดไปเรื่อย
ไปเรื่อยมากกว่าเมื่อกี้อีกครับเนี่ย
<laughs> ทั้งหมด 48 กล่องนะครับผมเป็นรสไก่ทอด spicy 24 กล่องและรส dark chocolate 24 กล่องนะครับผมลวดลายหน้ากล่องนะครับผมก็จะมีเป็นตามนี้เลยทั้งหมด 4 ลายนะครับผมฝั่งไก่ทอด
ใช่ครับ
spicy จะมีสุวรรณและพญายมนะครับผมแล้วฝั่ง dark chocolate ครับ
ก็จะมีทั้งของพระนารายณ์และก็พระอิศวรนะครับผม
มาครับผมโดย FR นะครับผม จะเป็น พระอิศวรนะครับผมต้องบอกเลยว่าทีเด็ดแน่นอนนะเรามาดูนะครับผมว่า
อืม อ่า
FR จะแตกที่เราไหมครับผม
มันจะอยู่ในนี้แหละมันต้องมีสักอัน
อ่ะ เริ่มต้นที่1กล่องกันเลยนะครับขอเป็นเจ้าพญายมก่อนเลยนะฮะมาดูกันนะครับผมว่ารีวิวในกล่อง จะเป็นยังไงนะครับผมตรงนี้มีเทปนะครับผมขออนุญาตตัดเทปนะฮะ
เป็น สกอตเทป
ข้างในกล่องจะได้แบบไหนบ้างนะครับผม
ก็จะมีเป็นขนมกับซอง
นี่นะครับผมโบเบรฮะจะมีขนมให้1ห่อเล็กๆฮะ
อืม โอเคครับ
กับโอ
ซองโอ้นี่เขาทำแบบใหม่เลยนะเนี่ย
้ เขาให้เป็น2ซองนะ
ใช่
น่าจะซองละ2ใบไหมอ๋อโอเคเนี่ยผมนี่ครับเขาแจ้งเลยฮะ 1ซองบรรจุการ์ดทั้งหมด2ใบนะครับผม
อ่า
โอเคอ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้เราจะ speedrun นะครับผมจับการเอาซองออกมาทั้งหมดก่อนนะฮะพร้อมแล้วไปฮะ เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งหมด
นี่ครับ
48 กล่องเนาะก็ 96 ซองนะครับผมเพราะว่า
ใช่
1 กล่องได้ทั้งหมด 2 ซองนะครับผม
สองซอง
1 ซองมีการ์ด2ใบนะฮะวันนี้เท่ากับเราเปิดการ์ดทั้งหมด 192 ใช่ไหม
กว่า ใช่ใช่
192 ใบมาดูนะ192 ใบเราจะได้อะไรกันบ้างนะฝั่งของผมนะครับผมฝั่งนี้เป็นฝั่งพญายมหรือว่าฝั่งไก่ทอดสไปซี่นะครับผม
แล้วฝั่งผมก็จะเป็นฝั่งของ Dark Chocolate นะครับผม ดูว่าอีกฝั่งเขาจะแซ่บหรือผมจะหวานเจี๊ยบ หรือว่าจะเกลือคู่
แต่ที่แน่กลวยไตสั่นแน่นอนอ่ะ
ไปครับผม
ขออนุญาตเริ่มตัดซองเลยนะครับผม
ผมฉีก
ไปทีละ2ซองก่อนแล้วนะฮะ มาทางผมก่อนเลย
ความไว้ก่อนเลย
ฮึบเปิดมาเป็น อุ๊ยพอจีจ้า
โอจีจ้า
แล้วเป็นหนามชูกำลังนะครับผมโอเคอันนี้มันมาจาก SD02 นะแล้วก็อันนี้มาจาก BT01 นะครับผมรีพิมพ์มาให้นะแต่ว่ามาเป็นรูปแบบธรรมดานะครับผม
นี่ดูของผมดูของผมฮุบชุบนี้เป็นรัฐทุย
อุ้ยตัวเข้ม
แล้วก็มาเป็นพึบ
โอเค
ลูกแม่สีนวล
โอเคไปฮะซองที่2ครับผม ฮึบโหแรงงานทาสออฟฟิศนะครับผม แล้วข้างหลังเป็นโอเคกัปตันไกรฮะ
นี่ของผมเป็นปุ๊บนี้แมงปอแจ็คส์แล้วก็เป็นมวยทะเล
ซึม โอเคไปกันต่อครับผม ซองที่3ครับ เฮ้ยแม่กบ
กบอบอบ
โอ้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 เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเขียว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 โอ้ยทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายนะครับผม
โอ้ ผมจะเป็นปุ๊บตีพ่อถ้าออกตีแม่นี่ฮาเลยกลายเป็น
เฮ้ย
สุวรรณ
SR
ขู่ SR นี่แต่ออกกล่องจากช็อกโกแลต
SR สุวรรณ แสดงว่า dark chocolate rate ดีกว่าแล้วนะครับเพราะมี SR ให้1ใบนะครับผมอุ้ยของผมมาครับผมกันยาแม่บุญลือ
นี่
แล้วเป็นฮึบตีพ่อ
ตีพ่อเหมือนกันเลยของผมเป็นปุ๊บชวบ เต๋า
โอเค
แล้วก็เป็นปุ๊บนีโม่
โอเคไปกันต่อครับผม ฮึบอุ้ยกัปตันโซเดียมนี่นะครับผมมาก็จะเป็นนี่ครับผมอย่างที่ผมบอกเลยว่าเป็นการพิเศษเฉพาะชุดโอเดนย่านะใบนี้จะหาได้เฉพาะกับ
โอ้โหนี่
การ์ดที่อยู่กับกล่องโอเดนยาเท่านั้นนะครับผมกัปตันโซเดียมนะครับผม
กัปตันโซเดียมมางี้เกาะโซเดียมหรือเปล่ากินโซเดียมหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย ดูข้างหลังก่อนเฮ้ย
อุ้ยสารพรูมิ
ศาลพระภูมิ ต้องบอกเลยว่านี่คือหนึ่งสุดยอดการ์ดฮิตนะครับผมมูลค่าในตลาดเนี่ยนะประมาณ 300-500 บาทเลยนะผมเฮ้ย มาแล้วผมมาแล้ว
ดู
ผมมาแล้ว
ฟุบเต๋าใหม่อะ <laughs> ออกมาเป็นฟุบมีโม่คู่กันเมื่อกี้เลยซองเดียวกันเลย
โอเค <laughs> ไปต่อของผมฮะ ฮึบโอ้ยเด็กไม่ชอบแมลงสาบมากๆข้างหลังเป็นโอ้โหวันชัยพ่อบุญลือ
วันชัย ของผมเป็นฟุบ ยมทูสเอามาเป็นชุบเขาไกรลัดเอียงนะครับผม
ของผมฮะ <coughs> รัฐทุยพ่อพันธุ์ครับผมแล้วเป็น ตีแม่
ตีแม่มาทางตีพ่อตีแม่เลย
ตีกันฉ่ำตีกันทั้งวันทั้งคืนฮะ
มาของผมมาปุ๊บ พระเวส
ขออภัยครับ
สุกรัมแล้วก็เอามาเป็นชุบน้ำชูกำลัง
ผมขออนุญาตตัดเผื่อไว้หลายๆซองเลยแล้วกันนะฮะผมรีบ
โอเค
ฮึบอ่ะแมลงปอแจ็คแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิบวับวิบวับโอ้
อุ้ยสุวรรณเหมือนกัน
ยสุวรรณนะผมมาที่ 2 SR แล้วนะครับผม
ยังใบที่2ไม่โผล่เลยแล้วก็ชุบ รัฐทุยนางพญา
ผมตึกครับ
แต่ถ้าอุ้ยโอลิวันเหมือนกันเลยแต่เขา
ข้างหลัง ใช่เหรอ อ๋อเฮ้ย เฮ้ย
ฮึบ
โอ้โหเอาแค่การ์ด
เอาแค่การ์ดนี่ครับผมเป็นการ์ดของโอเดนย่าเหมือนกันนี่เป็น
ใช่ครับผม
ออกทิ้งการ์ดโอเดนย่าหรือทาโกะบนมือของเราเลือกอวตารหนึ่งใบบนสนามขึ้นมือเจ้าของนี่
เป็นการพิเศษนะฮะ
ใช่การพิเศษที่หาได้เฉพาะในกล่องนี้
มาครับผม จะเอ้าเด็กหนวดโอเดนย่าอุ้ยนี่ตัวจ่ายคอร์สแน่เลยอ่ะคอร์ส2
อุ้ยเด็กโอเดนย่า
power 2 power ให้เจม4
เยอะมาก
เก่งมากนะฮะ เด็กหนวดโอเดนย่าข้างหลังเฮ้ยผมสีฟ้า
เป็น
มีอุ้ยเจ้ากาดียังไงนะครับผมหลังจากเดือน6นะครับผมมีประกาศ
อุ้ยกาดียังไง
ban list มาแล้วว่าเจ้ากาดียังไงสามารถใส่ใน deck ได้แล้วนะครับผม deck ละ1ใบสามารถเลือกใส่ได้นะครับผมว่าจะใส่เจ้ากาดียังไงหรือจะใส่ลิกกี้นักปลอมแปลงนะครับผม
ของผมก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาแล้วพ่อพันธุ์บ้างแต่มาเป็นพึบโอเดนยาอร่อยมากนี่
นี่เรียกมาดูตาเขาดิเป็นประกาย
บอกว่าถ้าเมื่ออวตารทาโกะตกเป็นเป้าหมายการโจมตีอวตารใบนั้นพบบวก2นี่
เอ้าผมเด็กหนวดอีกแล้วอ่ะเฮ้ย
เอาเด็กหนวดมาเยอะเด็กหนวดมาเยอะ
ผมเด็กหนวดว่ะ เป็นเพื่อลูกค้านะครับผม
เพื่อลูกค้าจริงๆ
<laughs> เชื่อดมันซะ
เชื่อมาซะแล้วผมเป็นนี้ครับผมปุ๊บ แรงงานทาสออฟฟิศแล้วก็เป็นชุบโอ้โหยทศกัณฐ์ที่
อุ้ย ทศกัณฐ์ยักษ์ที่อึดเมียไพ่สวนนะครับผมเมื่อก่อนเป็น
ไพสวน
ultra rare เนาะจาก BT01 คราวนี้เขา
ใช่
reprint ออกมาให้เป็น SR นะครับผมถือว่าเป็น
ใช่ นี่
only one ที่ตอนนี้คือเก่งมากๆนะครับผมล่าสุดถูก ban list ห้ามใช้คู่กับ life ที่ชื่อว่าไม่นะโดมแล้วด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าใส่ทศกัณฐ์ห้ามใส่ life ใบนั้นนะครับผมเพราะเป็นการพอเราเปิด life ใบนั้นฮะแล้วทศกัณฐ์เราตกไปแล้วเราวน loop ทศกัณฐ์ขึ้นมาแล้ววนใช้ได้2รอบโหเก่งมากๆนะครับผม
จริงครับแล้วก็ผมก็ได้มาเป็นนี่นะครับผมเป็น SR นะฮะนี่ได้มาไปที่2
ไปครับผม ตึกฮะข้างหลังเป็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทอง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 
อุ้ยมา อุ้ย โอ้โห
อู้
ตีนนะครับผม
เชี่ยสวยมากนี่ครับผมที่ผมบอกเลยว่ามันเป็นระดับพิเศษนะครับผมก็คือเป็นโหตีนที่เป็นตีนทองแล้วมีสแตมป์โอเดนยาทองแบบนี้สวยมาก
อืม โอ้โหจริงครับแล้วเหมือนจะเป็นการใช้ด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ล่าสุดเพิ่งโดนแบน
อ้าว
แต่ไม่เป็นไรฮะโอ้โหตีนทองคำ
ตีนทองคำ
ผมมาแล้วอ่ะตีนทองว่ะ
โหจะมีของเขาบ้างไหมยมทูตมาเฉือนคอปุ๊บเป็นสารวัตรตำรวจสัมภเวสีโอ้โห
ไปกันต่อฮะ โอ้เปิดเพลินนะ
จริงครับ
ลูกค้าชาบูครับผมแล้วเป็นโอ้โหเจ้าของร้านชาบูมาคู่กันเลย
จริงมาคู่เลยแต่นี่ฝั่งนี้แซบๆเลยนะผม ปุ๊บจอมมังกาแล้วก็เป็นปุ๊บโอ
โอ้ย้
ย
เฮ้ย
นี่โอเดนย่านี่ยังไงผมมาคู่กันแต่นี่ผมทองมีโอเดนย่าด้วยโอ้โห
เป็นแบบที่มีนี้ด้วยเอ้ย โอ้โห ขี้โมเลย
ไอ้ผมตามมาติดๆครับ
อ่ะไปกันต่อครับผมคุยระชัยเป็นจ่าแดงเดือดครับผม
ตาแดงเดือด เดือดแล้วเริ่มเดือดเริ่มเดือดปุ๊บนี่โหนี่ผมมีตีนด้วย
เอาคุณตีนขาวอ่ะผมตีนทองอ่ะดิ
ปุ๊บความยุติธรรมสำหรับนนทก
ขอ FR หน่อยมะลูกแม่สีนวล โอเค
นะไม่มีความหมาย
ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายฮะ
ปุ๊บ
ผมอยากได้แบบ FR นะครับผมกรอบเพชรกรอบเพชรหน่อยฮะ
ชวบ ครูภาษาไทยตีพ่อโอ้โห
ไปครับผมพระเวสสุกรรม ไม่มีอะไรฮะหนุมานชาญสมร
แล้วของผมนี่เป็นฟุบเฟนริวและหมอมาแล้ว
ของผมชาวบ้านขายน้ำและเป็นกระทะทองแดง โหเพลงแม่งมาเลยเอาหองแหลมแทงทุกวันทุกวัน
ผมชวบ เด็กหนวดโอเดนย่าอุ้ยมี
อุ้ย อุ้ยไอ้น่าอุ้ย
ลิกกี้เพื่อนรัก
อ๋อเป็นลิกกี้มาผมรัฐทุยแล้วเป็นลูกแม่สีนวลนะครับผม
ชวบ ฟึบอุ้ยโอเดนย่าอร่อยมาก
อุ้ย อร่อยมาก <laughs> อร่อยมาก
แล้วก็เป็นชุบหมอมาเวล
อุ้ย แบบ SR โอเค วิบวับวิบวับ
SR วิบวับวิบวับ
แมลงปอแจ็คแล้วเป็นโรงพยาบาล
นี่ของผมหวานเจี๊ยบเลยครับเนี่ยมา5ใบแล้วนี่
เฮ้ยของผมเพิ่ง3ใบเองอะผมโดนแบบโดนขิงแล้วอะทุกคน
ของผมหวานเจี๊ยบเลยนี่ผมหวานเจี๊ยบเลยครับ ผมหวานเจี๊ยบเลยครับนี่ดาร์กช็อกโกแลตหวานเจี๊ยบ
นี่ติดขี้โมด้วย มาผมรัฐทุยครับผม และเป็นตีพ่อครับ
ผมเป็นตึก ตึกออกมาเป็นต่อเป็นพี่โด
โอ้โห
2.0
ไปฮะ
ผม
ปุ๊บสารวัตรตำรวจสัมภเวสีแล้ว โอเคไม่มีอะไรฮะแรงงานทาสออฟฟิศครับ
ผมมาเป็นปุ๊บแปลงเทคนิคปทุมทูและเป็นปฏิรูป มีอะไร
ไปต่อฮะกัปตันไกร
ตันไกร
และเป็นพ่อจีจ้า
จีจ้า พอจีจ้า เป็นปุ๊บชาวนา แล้วปุ๊บโรงพยาบาล
ของผมเทวดาตำรวจแล้วเป็นช่างแอร์ดวงสวยนะฮะ
ผม
อุ้ยฝั่งนู้นเขา rate hit เยอะกว่าผมอะ
ฟุบนี่ลูกค้าชาบู
ลูกกบ
ฮึบเจ้าของชาบู
<laughs> เคี้ยวเพื่อนนะซะ
โอ้ย ซะ เป็นกระคู่กันเลย เคี้ยวมันซะ เคี้ยวลูกกบมันเลย
อ่ะของผมมาครับผมแบงค์เทคนิคปทุมชูแล้วข้างหลังเป็นนางนิบาลปฏิรูปฮะ
ปฏิรูป คล้ายๆกันเลย
แต่ว่าเหมือนเขาจะมี pattern อยู่เหมือนกันนะแบบ
ใช่ครับ
จากที่เราเคยเจอมานะ
ภูวีรชัยปึ๊บจ่าแดงเดือด
เนี่ยผมก็ได้ครูวิทยาชัยกระจายแดงเดือดไปคอมรอบหนึ่ง
จริงน่าจะเป็น pattern ของเขานะครับเนี่ย
ฮึบนายนิบาลตัวใหญ่พิเศษและเข่าไกลลาดเอียงฮะ
กับชุบกัปตันไกร
โอ้โห
เคียวเพื่อนมันซะ
<laughs> ไปต่อครับ รัฐทุยนางพญาข้างหลังเป็น โอ้โหกระทะทองแดง
กระทะทองแดง เนี่ยผมเป็นชุบพ่อจีจ้าแล้วก็พึบเอาแค่การ์ดนี่
จะบอกว่าจริงๆชุดนี้มีพวกความเจริญชายจากอนาคตด้วยนะ
อุ้ย ถ้าได้สักใบนี่ก็แจ๋วเลย
แต่เราไม่เจอเลยนะฮะเอเลี่ยนแสงสีฟ้าและเป็นลิกกี้เพื่อนรัก
นี่ชวับลูกกบอบอบแล้วก็เป็นตีแม่
นี่นายอ่ะตีแม่เสร็จไปเลยนรกเลยนายนิยบาลเต๋าหมอมาแวว
มาแวว
รอดเลยคราวนี้รอดแล้วเพราะหมอมา
แล้วก็เป็นชวบ สารวัตรตำรวจสัมภเวสีแล้วก็ฟึบแรงงานทาสออฟฟิศ
ไปกันต่อครับผมแม่กบแล้วอู
โอ้
ยช่างแอร์ดวงซัว
้ ย
SR
ใครไม่รู้เขามาเลย
อันนี้มีราคาตลาดนะฮะล่าสุดผมเห็นคนตั้งรับอยู่ที่ใบละประมาณ 150-200 บาทเลยนะ
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้มันราคาจะขึ้นอีกนะครับเนี่ย
ต้องเป็น UR เนาะ
จริงปุ๊บเทวดาตำรวจชุบเทวดาดวงสวย
เฟลิวฮึบจอมมังกา
ชวบ ชวบ
อุ้ยกามครับผมครูภาษาไทยนะ
กล้าม ก็ชวบ
เฮ้ย
แมงปอเรื่อยยนต์
ของเราเป็นหลัวของชาติ
หัวชาตินะ เปิดกันยาวๆครับ อีกยาวไกล
อุ้ย
คุย
ทาโกจังพนักงานดีเด่นมึงใจใบแรกเลยโอเคความสามารถนะครับผมจุตินำอวตารทาโกะซัง3ใบที่มีชื่อต่างๆกันจากนรก
คุย
เรากับข้อเด้งและสับหลังจากนั้นจนหนึ่งอ๋อเป็นใบวนเก็บพวกทาโกะทั้งหลายนะครับผมต้องบอกเลยว่าน่าสนใจนะ
ใช่ใช่
และใบนี้มีเฉพาะโอเดนยาเหมือนเดิมนะครับผม
นะฮะ
ทาโกะสั่งพนักงานดีเด่นมากับของดีๆเด็ดๆไหมอู้หูกระทะทองแดงไปครับเลย
โอ้กระทะทองแดงลงกระทะเลยทอดเลย
<laughs> ทอดเลย
ชุบกัปตันโซเดียมและเป็นเพื่อลูกค้า
สรุปกัปตันโซเดียมเป็นเขาหรือเรา
น่าจะเรา
ตอนนี้เข็มปั้นเอ้ยโอเดนยากายใบใหม่เพิ่งเคยเห็นที่จัด
อุ้ย
การใบนี้จะโจมตีได้ก็ต่อเมื่ออวตารโซนฝ่ายเรามีทาโกะเท่านั้นนะครับผมอ๋อเพราะว่าคอ3เขา power 5เนี่ย
สูงมาก
เฟี้ยวอยู่นะข้างหลังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ
อุ้ยตึก
้
ตึก
ไปเลยไปเลย
ตึก นี่มาอีกแล้วทาโกจัง
ไม่พูดพร่ำทำเพลง โอเค เดี๋ยวตอนท้ายเรามาแยกให้ดูนะฮะว่า ใบทาโกะเราได้เท่าไหร่บ้างนะครับผม
โอเดนยากาย
เฮ้ยนนโทก นักสถุยนางพญาครับ
ไปกันแบบไวๆเฟื่อชอบทาโกะจังมาอีกแล้ว
เฮ้ย มารัวๆแล้วนะตอนท้าย
ฮึบโอเดนยากาย
เฮ้ยเหมือนกับเมื่อกี้เลย
ใช่ครับเมื่อกี้เลย
เหมือนเรา replay ใส่เขาอะ
จริงครับผมอันนี้ไม่ได้
อ่ะ
replay คลิปนะครับเนี่ย
<laughs> เราสถุยพ่อพันธุ์แล้วเป็นหมอมาแล
หมอมาแว้ ว
ว
นี่ก็เป็นฮึบ ทาเวสุกรัมและชุบหนุมานชานสมร
หนีโมแล้วเป็นยมทูต
เอามาพูดรัวๆ
อุ้ยผมไปต่อเลยนะโรงพยาบาลแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ
เฮ้ยเอาแล้ว อุ้ย้ดาว
ดาวโอเดนยา 88 88พอนะไม่ต้องทิ้งอีกตัวนะอีกตัวหนึ่งไปเลยนะ
โอเดนยา 88
โอเค power +1 ให้กับอวตารทาโกะบนสนามทุกใบนะผมโอ้เป็น ASR ดาวโอเดนยาเฮ้ยออกไปออกไปเฮ้ยเฮ้ยผมมาแล้ววะ
อุ้ยอุ้ยเอามาเลย
พี่มาแล้วน้อง
ผมนี่ชาวบ้านขายน้ำและเป็นแม่กบอบ
5 ใบเหรอครับ6 ใบอะครับนนน6 ใบอะครับนนน
อุ้ย ทิ้งผมแล้วโอ้ยผมไม่ยอม นี่ผมลุยต่อเลยนี่ชุบ กัญญาแม่บุญลือชุบบนทกโอ้โห
เอาขอจะทิ้งห่างหน่อยนะฮะกับตันโซเดียมแล้วโอ้โหยัง
เงียบเลย อย่าง
ไปครับแซงครับอุ้ยทาโกะพนักงานดีเด่นโอ้โหคู่กันเลยแล้วโอเดนยากาย
มา ไม่ได้รีเพย์นะครับเนี่ย
<laughs> รอบ3แล้วนะ
ยมทูต ตำรวจไอ้สารวัตรสัมภเวสีนี่
ไปครับผมแมลงเปาะเลื่อยโยนแล้วโอ้โหโอเดนยาอร่อยมาก
อร่อยมาก และมาเปิดเป็นพรึบแรงงานทาสออฟฟิศและเป็นเจ้ากาดียังไง
ไปกันต่อฮะ ฮึบนายเนื้อบานก้ามครับผมแล้วเป็น
เก็บยังไว้ เฮ้ยชุบเอเลี่ยนแสงสีฟ้าและเป็นชวับติกกี้เพื่อนรัก
มาฮะวันไฉพ่อบุญลือข้างหลังไม่มีแสงเลยบำเพ็ญประโยชน์จ้า
ม็อบ แล้วก็ชวบเต่า และเป็นนีโม
นาเนียบานชาวนาและเป็นเอาแค่การ์ดนะครับผม
ชอบแต่เปิดมาฮวบหนุมานและคบบำเพ็ญประโยชน์ด้วยคุณ
พระเวสสุกรรมครับผมแล้วเรียบร้อยตีแม่
ตีแม่
เฮ้ยผมจะหมดแล้วผมเปิดเร็วมากเลย
เฮ้ย ผมเหลือเยอะ
ผมขออีกทีล้านผมแซงล้านหนุมานชาวบ้านขายน้ำ
แม่กบและเป็นเขาไก่ลาดเอียง
โอ้ยผมเหลือ2 ซองแล้วอะทางฝั่งผมอะ
เร็วของเขามาเร็วผมมาแบบสโล
อ่ะผมช่วยตัดให้แล้วนะ
ฮุบเด็กไม่ชอบแมงสาบและเป็นวันชัย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมยาวๆอ้าวนี่กัญญานนโทก
<laughs> เอามาผมแบบ2 ซองสุดท้ายปิดแซงให้ยอดคุณเลยอุ้ย
รัฐทุยตึก
เท่ากันตอนนี้เท่ากัน
เท่ากันละ ปึ๊บ พ่อพันธุ์และเพื่อชาติรั้วของชาติ แต่ว่าชวบ ชาวนาขายน้ำและรั้วของชาติอีกแล้ว
เฮ้ยคุณเหลือกี่ใบแล้ว
อันนี้อันที่สาม
มา
ปึ๊บรถทุยและเป็น แม่สีนวล
มาได้เวลาดวลของเราแล้ว2 ซองสุดท้ายตอนนี้เราเสมอกันอยู่ที่6
มาสุดท้าย
ต่อ 6มาครับ
ใช่
แมลงปอเลื่อยยนต์
แมงปอแจ็คโอ้โห
เฮ้ย
ขอมีไหม
อึ๊บ เฮ้ย
โอ้โหอุ้ยผมเป็นเอเลี่ยนด้วย
อโดเดนยาอร่อยมาก
เอเลี่ยนแสงสีฟ้า
ของผมต้องชนะแล้วเพราะว่าของผมอร่อยมาก
จริงครับ
พูดไปเรื่อย มาซองสุดท้าย
ใช่มา
เปิดหน้า3 2 1ฮึบ
วับ อุ้ย
อุ้ย
วิกกี้เพื่อนรัก
ดูคุณรุ่นหลังฮะเฮ้ย
ตีแม่
บำเพ็ญประโยชน์
เฮ้ยเลย
ไปทั้งคืนเลย
อุ้ยแต่ว่า
ก็มาบทสรุปตอนท้ายนะครับผมก็เอาอันนั้นคือไปธรรมดาเนาะเราขอเรียง SR ก่อนนะฮะ SR นะครับผมทางผมได้มานะจะเป็น5ใบ SR 5ใบ ใช่ไหมครับ SR 5ใบแล้วก็ UR 1ใบนะครับผม
ผมก็เหมือนกัน เป็น5ใบแล้วก็เป็นอีก1ใบ
ใช่ ประมาณนี้นะครับผมทั้งหมด
ใช่ครับ
กี่กล่องนะฮะ
ก็ เยอะอยู่ครับ
48 กล่องปะ
ใช่ใช่ประมาณนั้นครับ
ทั้งหมด 48 กล่องนะครับผมได้ SR กันมารวมทั้งหมดก็คือ 10 ใบ
ใช่ครับ
แล้วก็ได้การ์ดระดับ UR ทั้งหมด 2 ใบนะครับผม
2 ใบ
UR ที่เราได้จะเป็นนาริยบาลตัวใหญ่พิเศษนะครับผมใบนี้นะสวยนะ
ใช่สวย
แสงสวยมากนะครับผมและอีกใบหนึ่งเป็น
นี่ก็เป็น ทศกัณฐ์มียักษ์ที่จุดๆๆเมียพระอิศวร
ตึ๊ ดเมียพระอิศวรนะครับผมทศกัณฐ์นี้ได้2ใบเลยได้ทั้ง SR แล้วก็ UR
ใช่ แล้วก็ใช่ครับ
ส่วนจริงๆศาลพระภูมินี่อยากได้เยอะกว่านี้นะอยากได้สัก2ใบนะครับผมกำลังมา
แต่ว่านี่ครับให้มาเยอะเลยตึก
มาทำไม
<laughs>
มาทำไม เป็นยังไงบ้างครับผมก็ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับการเปิดการ์ด
ครับผม
Odenya X Battle of Talingchan นะครับผมท่านไหนสนใจนะครับผมก็สามารถหาซื้อได้นะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นตามร้านการ์ดนะครับผมไกลบ้านท่านหรือ
ใช่ครับผม
จะเป็นตามร้านสะดวกซื้อเนาะอาจจะมีลงเร็วๆนี้นะครับผม 1กล่อง40
อาจจะมีใช่ครับผม
บาทนะครับผมได้การ์ดทั้งหมด2ซองใน1 ซองได้การ์ด2ใบเท่ากับ1กล่องแล้วได้ขนม1ห่อนะครับผมและได้การ์ดทั้งหมด4ใบไปลุ้นกันเลยนะครับผมต้องบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับผม
แล้วก็ แล้วก็อย่าลืมครับเดี๋ยวเราต้องรีวิวขนมเขาหน่อย
ตอนท้าย
จริงครับเราไม่ได้เอาการ์ดเราเอาขนม
มาฮะ จริงเราใครเขาอยากเปิดการ์ดกัน
จริงครับผมนี่เริ่มดูนี่ครับผมรสช็อกโกแลตครับผมนี่เคลือบช็อกโกแลตแบบแน่น
ส่วนผมรสไก่ทอด spicy นะครับผมเคลือบผงชูรสแน่นๆเอ้ย
ๆเอ้ย
ขออีกสักทีแล้วกัน
อืม
แล้วมันจริงลอง
เดี๋ยวไอ้ลองผมดูหวานเจี๊ยบเลย แบบว่า
อูมามิ
มามี สุดยอดแล้วรสชาติอร่อย
อันเนี้ย อันนี้ตัดไตอันนี้ตัดขา
<laughs> กินเสร็จนี่ตัดหมดเลย
ก็ เรียบร้อยนะฮะอร่อยดีครับผมอร่อยนะครับผม
ใช่ครับผม ใช่ครับเป็นข้าวโพดอบกรอบที่อร่อยครับผม
ครับผม
สำหรับความร่ำรวยจริงๆแล้วก็
งั้นวันนี้นะครับผมพวกเรา New Rich Card Game นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้มาพบเจอกันใหม่กับ New Rich แกะกล่อง EP หน้านะครับผมถ้า ไม่มีอะไรก็สวัสดีครับ
ครับจึง
ดูดิ
อร่อยจริง
โอ้โหโอ้โห
ของจริงครับอร่อยอร่อยไม่กินหมดซองจริงครับหมดซอง
อร่อยปะ ของดีปะน้องชาย เอาอยู่ปะ
ไว้ก่อนก่อน
หิวดีกว่าหิวแหละหิวแหละหิวแหละ
อ๋อ
โอ้โหโอ้โหยกซอสยกซอสโอ้โห
อร่อยมากครับของดี
บอกได้คำเดียวว่า
อร่อย
อูมามิ
มามี